สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะไปทำฟันหม่ามี้กันนะครับ ซึ่งแผนของเราเนี่ยก็จะไปทำฟันนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เรารอทำหม่ามี้ทำฟันเนี่ยเราก็จะไปเดินเล่นที่ดองกี้กัน ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากบ้านนะครับป๊าป๊าเพิ่งตากผ้าเซตใหม่เสร็จนะนี่ เดี๋ยวเรารอหม่ามี้นะครับ ซึ่งหม่ามี้กำลังเตรียมเอกสารนะครับ ส่งบริษัทอยู่นะ ไป เราพาณลิน นั่งในรถกันดีกว่าระหว่างนี้นะครับ นี่ดูรถของเราครับ นี่ยังเป็นคาร์ซีทอันเดิมอยู่นะ คาร์ซีทของนาลิง โอเค ไปครับเข้ารถกัน บ๊ายบาย และตอนนี้นะครับแล้วก็ขึ้นรถแล้วนะ ตอนนี้นะครับณลินกำลังงองแงแบบถึงขั้นสุดเลยนะ เพราะว่าก่อนออกจากบ้านเมื่อกี้นะครับณลินไม่ได้ take a nap เลยนะ ในขณะที่ป๊าป๊าได้นอนมาสักแป๊บหนึ่งนะ กำลังงองแงสุดๆครับ
ค่ะ มือออกมาสิ
ไหนเด็กงองแง
ไหนเด็กงอแง หิวเปล่า
เฮ้ย
นี่
อะไร
ใบขับขี่
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
อยู่ในกระเป๋าสีดำใบนี้
ว้าว
ดีนะยังไม่ไปทำใหม่อ่ะ
ไหนเป็นเป็นไหน
นี่ เจอแล้ว
โอ้โห แต่ตอนนี้เราก็กำลังเดินหน้านะครับ ไปทำฟันคลินิกมีนะ เราเพิ่งรับประทานอาหารเสร็จที่ ซี ดี ซี นะครับ ไปแวะ food court ที่ Mac Value นะฮะ นัดเวลาบ่ายสามครึ่งนะ
ห้า
ออกบ่ายสามสี่สิบห้านะ นี่ late ไปแล้วนะครับ สิบเจ็ดนาที เอ้ย เท่าไหร่นะเจ็ดนาที ไปฮะ ไปกันต่อ ถึงแล้วนะครับ คลินิกทำฟันของมามีนะ Dental Clinic รถติดมากนะครับ ในซอยสุขุมวิทเนี่ยต้องบอกว่ารถติดมากๆเลยนะเมื่อกี้ นลิงหงุดหงิดเลยล่ะ ใช่ไหมคะ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าณลิงจะอยู่ได้ไหมนะ ทุกคนครับ และนี่ก็คือที่นั่งรอของเรานะ ระหว่างที่เรากำลังรอมามีนะครับ เข้าห้องน้ำก่อนเพื่อ เพื่อ ไปหาคุณหมอ คุณหมอฟันนะครับ ก็ยืนรอเพื่อเข้าห้องน้ำนะ อันนี้ก็รอหมามีทำฟันนะคะ ใช่ไหมคะ ครับ เป็นโต สิ่งที่พึงจะได้นะครับ เมื่อจัดฟันเสร็จแล้วก็กรอก และตอนนี้ก็มาเห็นนารินกำลังตื่นตาตื่นใจนะครับ แล้วแขนมันเป็นอะไรน่ะ ฮะ เป็นอะไรเป็นทีแรนโนซอรัสเหรอ ฮะ ทีเร็กซ์หรือเปล่า และนี่นะครับคือนารินนะที่ไม่ยอมนั่งด้วยตัวของตัวเองนะครับ จะต้องมานั่งตักตาครับ นี่คืออะไรครับ อ๋อ ไม่นั่ง ตานั่งตัก บอก และนี่นะครับเมื่อป๊าป๊ามาเข้าห้องน้ำแล้วบอกให้นารินยืนรอนะครับ ยืนรอป๊าก่อนนะลูกป๊าฉี่แป๊บ แล้วครับทุกคนเขาเริ่มชินกับสถานที่นะครับหลังจากไปเข้าห้องน้ำกับป๊าป๊ามา เดินไปไหนคะนี่แต่งตัวอะไรคะเนี่ย เซ็กซี่ไหม หนูตั้งใจเซ็กซี่ไหมหรือว่ามันเซ็กซี่เอง หืม นี่อะไรนี่อะไร เฮ้ย ทำไมคะ นี่นะครับเขาก็อยากที่จะมานั่งตักป๊าป๊าอีกแล้วนะครับ <laughs> ทำไมอะลูก นะ อะไรอันนั้นคืออะไร รีโมทมันไม่ใช่ของเรานะลูกเล่น รู้จักไหมของคนอื่นอะ เออ ถ้าหนูต้องเล่นของใครของป๊าเล่นได้ อืมอันนี้คืออะไรไหนรีวิวสิ อันนี้คืออะไร อันนี้มันคือที่เก็บกล้องเคสที่ก็ hard อยู่เฮ้ย soft case ที่ hard นิดหน่อย นะครับกางเกงในก็ยังสงสัยว่ามันคืออะไรใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ไม่ปฏิเสธ ใช่ปะ ใช่และตอนนี้นะครับนารินก็ได้เรียนรู้นะครับว่าดอกไม้ดอกนี้สามารถที่จะจับได้แล้วนะครับ ดูกันว่านารินจะกล้าจับไหม เฮ้ย ดูนะครับ เอามือป๊าไปจับนะ เฮ้ย ดูนะครับว่านารินจะกล้าจับไหมนะ ไม่กล้านะครับ
ปากเลยแบบนี้เลย
แล้วมามีก็มาแล้วนะครับ นี่นะฮะมามี นี่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวต้องไปทำดีเทนเนอร์ข้างล่าง ไป
เราต้องขึ้นมาอีกปะ
ไม่ขึ้นแล้วไปนั่งรอตรงนี้ก็ได้
ทำดีเทนเนอร์ เออนั่งรอตรงนี้ อุ๊อุ๊อุ๊ เมื่อนาลิงนะครับกล้าที่จะจับดอกไม้นะทีนี้ก็จับใหญ่เลยนะ ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันครับ มามีทำรีเทนเนอร์อยู่ข้างล่างนะเราจะไปดูว่ามามีทำยังไงนะ นี่ก็จับไม่เลิกเลยครับ นี่ดีนะ นี่คือพนักงานต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ มาทำฟันครับ ครับครับ กลัวไหม กลัวไหมครับ กลัวอะไร เอาอะไร ว้าว นี่คือฟันต่างๆนะครับที่คนไข้นะ สะอาด แล้วก็ทำฟันใหม่ ตอนนี้ต้องทำ โอ้ กลัวครับ โอ้ เห็นหน้าตัวเองใหญ่ สวัสดีครับ แต่ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะครับ สรุปแล้วเราไม่ได้ไปห้างสรรพสินค้าอันไหนเลยนะครับ ใช้เวลากลับบ้านก็ชั่วโมงกว่าแล้ว กลับมาก็ต้องทานข้าวกันสักหน่อยครับ แต่วันนี้นลิงก็อยู่กับพิซซ่า หน้าผักขม นั้นนลิงจะกินให้ดูนะครับงำ เป็นไงครับเป็นไงครับ อืม อร่อย อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย อร่อย อร่อยไหมคะ นี่ครับ นั่นลิงปิดคลิปหน่อยลูก เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย และนี่คือสภาพคนเพิ่งตื่นนะ ดูสิ เนี่ยดูหัวเลย ดูหัว ดูหัวคนเพิ่งตื่นนะฮะ นี่แหละ หน้ามันก็จะคล้ายๆหนูที่ออกมาจากท่อนะครับ อื
อืมโอ้โหกินโชว์เลยยูทูบเบอร์เนี่ย
ม โอ้โห เป็นไงครับ เป็นไงครับ
อร่อย
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
เงียม
อืม บ๊ายบาย